วันนี้ เป็นวันโกน พรุ่งนี้เป็นวันพระ8 ค่ำ ทุกท่าน ที่ได้ยินเสียงตามสายนี้ ก็อยากจะบอกเล่า90เอาสาธก ยกไว้เรื่องสาวไส้กากินสักเรื่องหนึ่ง คำว่าสาวไส้กากินเนี่ยพวกเราก็คงเข้าใจว่า มันเป็นเพราะอะไรถึงต้องสาวไส้กากิน และในสังคมไทยเราในปัจจุบันนี้ก็อยู่ฉันนั้น คือกำลังสาวไส้เอามาให้กากิน เรื่องเนี้ยกล่าวกันว่ามีลิงเนี่ย ฝูงหนึ่ง ไอ้ลิงตัวหนึ่งเนี่ยมันกระโดดไปในต้นไม้ต้นเนี่ย จนหมดทุกกิ่ง กระโดดโลดเต้นหมด และแล้วมันก็พลาดพลั้งไป เพราะมันประมาท ตกลงมา แล้วไม้เนี่ยก็แทงไส้มัน ลิงตัวนี้มันก็ร้องด้วยความเจ็บปวดเหลือเกินมันก็เอามือเนี่ยคุมท้องมัน ตรงไส้มันนะ แล้วปรากฏว่ามันร้องด้วยความเจ็บปวดไอ้ลิงเพื่อนๆมันก็มาดูมันเป็นอะไร แล้วก็ดึงมือที่มันคุมปิดไส้ปิดท้องมันไว้เนี่ย พอดึงออกเสร็จมันก็เอ๊ะมันสายอะไรเส้นอะไรมันก็ดึงออกมาดูอุ้ย สกปรกแล้วก็เดินไปไอ้ลิงตัวใหม่ก็ดึงเดินมาอีกก็มาโอ้ยนี่ไส้นี่ก็สาวขึ้นมาหน่อยมันก็ร้องโอ้ยเจ็บ ไอ้ลิงตัวมามันก็ร้องอีกมันก็มา ดึงออกมา ดึงคนละนิดคนละหน่อย จนไส้เนี่ยมันยาวออกมา และไส้มันก็เน่า และอีกามันก็มากินจิกไส้นี่กิน นี่ที่มาของคำว่าสาวไส้กากิน และไอ้ลิงตัวนั้นก็ตาย จึงเป็นที่มาว่าสาวไส้กากิน เปรียบประดุจหนึ่งว่าไอ้ลิงตัวเนี่ย มันกระโดดโลดเต้นไปในต้นไม้ต้นนี้มันรู้หมดว่ากิ่งไหนเป็นอย่างไรเป็นอย่างไร แล้วพวกมันก็มาดึงไส้ออกมา ก็เหมือนกับปัจจุบันเนี่ย พวกเราหลากหลายคนกำลังสาวไส้ให้กากิน จึงขอให้เป็นอุทาหรณ์ว่า สิงสาราสัตว์ลิงเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่มาจาก กำพืชของสัตว์เดรัจฉาน มันไม่มีความรู้สึกนึกคิดอะไรมากมาย ถ้ามันมีความรู้สึกนึกคิดมากมายมันคงไม่สาวไส้ออกมาให้กากินกัน ก็ขอให้พวกเราจงช่วยกันรักษาความปองดองสามัคคีกลมเกลียวกันในหมู่ในคณะ สิ่งใดผิดถูกชอบชั่วดีเราก็ช่วยกันประคับประคอง ทำสิ่งที่บกพร่อง ไม่ให้บกพร่อง ทำสิ่งที่ดีแล้วให้ดียิ่งยืดไป ช่วยกันประคับประคองส่งเสริมกิจการต่างๆ ให้ไปได้ด้วยดี สิงสารสัตว์ดูภายนอกสวยสดงดงามทั้งนั้น แต่แล้วพอมันมีเอาไส้ออกมาสาออกมามันยาวเหยียดไปหมด กามมากินหาค่าอะไรมิได้ มนุษย์เราก็เช่นเดียวกัน สมัยหลวงตา เป็นเด็กๆเป็นพระบวชใหม่ๆไปรับศพมาศพหนึ่งที่ โรงพยาบาล ทายาทของศพเนี่ยก็มีกุศลศรัทธาหมอขอผ่าดู เขาก็ให้ผ่า ทีนี้มันนานเหลือเกิน เราก็ไปนั่งดูว่าหมอทำอะไรกันนะ ก็นั่ง <coughs> ก้มดูว่าหมอโอ้ย เขากำลังผ่า เอาไส้ออกมาเต็มไปหมดหูเป็นกองใหญ่เลยนะ ถ้ามันอยู่ในตัวมนุษย์เราเนี่ยก็นิดเดียวแต่พอไส้เนี่ยมันออกมารับลมข้างนอกนี่แหมกองใหญ่เหลือเกิน แล้วพอเขาผ่าดูเสร็จเรียบร้อยก็เอาไส้เด็กกลับไปในตัว คนที่ถึงแก่กรรมแล้วก็เย็บ สืบต่อไป แสดงให้เห็นว่า ไส้ของมนุษย์เนี่ยมีกี่ขดกี่ขด มันเยอะแล้วก็ยาวเหลือเกิน ชีวิตพวกเราก็เช่นเดียวกันยืดยาวมากมาย มีทั้งความดีความบกพร่องความไม่ดี เราจะต้องตั้งตนอยู่ใน พรหมวิหารธรรม เมตตาความรักใคร่ปองดองต่อกันในหมู่ในคณะ รักใคร่ฉันพ่อแม่ กับลูก รักใคร่ระหว่างครูกับศิษย์ รักใคร่ระหว่างเพื่อนพ้องน้องพี่ รักใคร่ กรุณาแปลว่าความสงสารต่อเวไนยสัตว์ เราก็ต้องสงสารตัวเราเองพวกเราเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เป็นธรรมชาติ ของการอุปาทถีติภังคะเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เราต้องมีความสงสารตัวเราเองแล้วสงสาร ทั้งพวกพ้องรอบข้างเรา มุทิตาแปลว่าความพอยินดีเมื่อใครได้ดิบได้ดีไม่อิจฉาริษยาไม่อาฆาต อุเบกขา วางเฉย เมื่อเราเห็นคนตกทุกข์ได้ยาก ช่วยได้ก็ช่วย ช่วยไม่ได้ก็วางเฉย ไม่ซ้ำเติม ไม่ดูถูกดูแคลนซึ่งกันและกัน นี่เรียกว่าอุเบกขา วันนี้เรามีคุณธรรม4ประการนี้แล้วหรือยัง ถ้ายังไม่มีก็ก่อเกิดให้มีได้ ให้เป็นความรัก ความสามัคคีปองดองต่อกัน และสังคมไทยเราก็จะอยู่เย็นเป็นสุข พวกเราต้องเข้าใจว่าการคืนดีไม่ใช่การเสียเหลี่ยม การผ่อนปลนไม่ใช่การเสียโอกาส การให้อภัยไม่ใช่การเสียหน้า มิตรภาพและความสามัคคีต่างหากที่พวกเราไม่ควรสูญเสีย ในวันนี้ก็ขอให้พวกเรา <coughs> จงตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาท พระพุทธเจ้าท่านทรงสอนรับสั่งไว้ว่า อัปปมาเทนะสัมปาเทถะ จงอย่าประมาท เพราะความประมาทเป็นบ่อกเกิดแห่งความหายนะ ความประมาทเป็นบ่อกเกิดแห่งความตาย ความประมาทเป็นบ่อกเกิดแห่งความสูญเสีย ความประมาท เป็นบ่อกเกิดที่จะ เสียโอกาส นะวันนี้ เป็นวันโกนและพรุ่งนี้เป็นวันพระ8ค่ำคือวันศุกร์ก็ขอให้พวกเราอยู่เย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นโดยทั่วกัน และในวันอาทิตย์ที่24นี้เป็นวันที่24เราก็คงทราบดีว่าเป็นวันคล้ายวันประสูติแห่งสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี ถ้าพระองค์ยังทรงพระชนชีพอยู่ก็จะมีพระชันษาถึง99พรรษา และในปีหน้าก็ครบ100พระชันษา วันที่24นี้ทาง หลวงตาก็ได้ตั้งกอง มอบอาหาร คือข้าวสาร5กิโล แล้วก็ไข่ไก่1แผงปลากระป๋อง1แพ็ค หรือมาม่า1กล่อง ให้กับพี่น้องที่รอคอย จำนวน400ชุด ขอทุกท่านจงได้ร่วมรับอนุโมทนา และได้รับการสนับสนุนจากบ้านนุตยูน ท่านที่หนึ่งและท่านที่สองก็คือเจนไนท์หรือคุณ พอเจนไนท์หรือ พรอะไรพรรัตน์หรือพลอยรัตน์เนี่ยนะ อีกท่านหนึ่งนะสองท่านในข่าวครั้งนี้ก็ขออนุโมทนาขอบใจทุก ท่าน ที่มีกุศลเจตนาโดยทั่วกัน อาหารเหล่านี้ เชื่อเหลือเกินว่าจะกลับกลายกลั่นกรองเป็นเลือดเป็นเนื้อเป็นชีวิตที่ดีของผู้ได้รับไป ขอกุศลอานุภาพแห่งการมีเมตตาต่อกันจงเกื้อกูล สงเคราะห์ซึ่งกันและกันให้ทุกคนจงมีความสุขความเจริญด้วยหลักธรรมะธรรมจารีสุขังเสติการประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข ที่สุดนี้ขอให้ทุกคนจงหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายเคราะห์เสนียดจังไรหายไปจากพวกเราทันทีสัพพะทะนังสัพพะราพังภวันตุโวรักขันตุสุรขันตุขอทุกท่านจงมี อายุยั่งยืนยาวนานอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกพลวัตโกวรรณวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทา นะก็ขอให้ทุกคนจงรักษาเนื้อรักษาตัว ต่อแต่นี้ไปเป็นคาถา ป้องกันภัย ขอให้คนเราทุกคนจง ไม่ประมาทมีคาถาป้องกันภัยว่าคะเตสิคะเตสิกิงกาลนาคะเตสิอหังปิตังชานามิชานามิ พร้อมทั้งขอให้ทุกคนจง พุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษาคุณบิดามารดารักษารักษาพวกเราด้วยความไม่ประมาทยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมชีวิตเราก็ราบรื่นทุกคน และขอให้ คาถา นกคุ้มจงปกป้องคุ้มครองทุกท่านโดยทั่วกัน อติโลเกสีลคุโนสัจจังโสเจยนุติยเตนะสัจเจนะกาหามิสัจจะกิริมนุตรังอาวชิตวาธัมมพลังสริตวาปุปเกชิเนสัจจะปรมาสายสัจจะกิเนสาหันสันติปัฏขาปัตนาสันติปัฏฐาวจนามาตาปิตาเจดิขันตาชาตะเวนุสรกเตไมหังมหาปัจจิลโตสิขีวะเชติโสละอุตกังปตวายถาสิขีสัจเจนะเมสโมนัตเอสาเมสัจปารมีติ ขอให้ทุกคนจงน้อมรำลึกนึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณบิดามารดามีพระคุณกับพวกเราให้เป็นสัมมาทิฏฐินานิมิตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตาความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดี ก่อนจะจบนี้ขอพวกเราจงไหว้พระสวดมนต์พร้อมๆกันนะว่าอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสว่างขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ขอทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันเทอญ